อ้าวขอสวัสดีทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims สี่ ฮะ โดยกี้เดกันดารหรือ DJ.NOMAD นั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาดำเนินชีวิตตามฝันของประดุจเทพนะฮะ เป็นอีกชื่อหนึ่งของของผมเองนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อย เอามาเรามาสร้างบ้านกันก่อนเลยดีกว่ามา โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเราต้องหาหาห้องก่อน หาวิธีทำให้เราอยู่รอดได้ แมงตังไม่ได้ตะกะอย่าง ไหนดูในโฟลเดอร์สิ อันนี้นะครับผมไปโหลดห้อง All ni one มาวะไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวขอลองดูก่อนแล้วกัน เล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้ว อันนี้อยากลองถ่ายแบบเล่นธรรมดา คือห้องห้องนี้เนี่ย มันจะมีทุกอย่างไว้เลยใช่ไหมอืม จะเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่ง แล้วมันจะไปเข้าห้องน้ำตรงไหนวะ กูไม่เข้าใจวะ เออ แม่งไม่มีห้องน้ำ เอ้าไปกลับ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  สรุปว่าห้องนี้เฟลนะครับ เอาเรามาสร้างห้องสักห้องหนึ่งกันดีกว่ามา เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เราจะสร้างห้อง ห้องแบบ all in one ตามเขาแล้วกัน ก่อนอื่นเลยต้องสร้างผนังห้องสักหน่อย เอามีทั้งเตียงมีทั้งอะไรไปเลยทีเดียว อันนี้จะทำเป็นห้องน้ำนะฮะห้องเล็กๆตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับ พื้นที่ไม่กี่เอเคอร์ของเรานะฮะ เราจะทำให้มันดำรงชีวิตอยู่ได้ เป็นบ้านหลังเล็กๆที่จะเป็นความจะมีความสุขเฮ้ย อะไรบางวะ อ๋อ มันเรื่อยๆโทรทำนี้ได้ก็ไม่บอก เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็สร้างประตู ประตู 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 เอาประตูนี้แล้วกันนะ เบาๆ อันนี้ห้องน้ำปรับเข้าให้ปึ๊บเรียบร้อย เสร็จแล้วห้าบ้านของเรา ยังยังไม่มีหน้าต่าง ยัง หน้าต่างอยู่ไหน อ่า นี่หน้าต่างซ้าย หน้าต่าง หน้าต่างนี้นะฮะ เป็นหน้าต่างที่เอาไว้คอยดู เอ่อ ธรรมชาติ นั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วไม่ต้องอะไรมาก แค่นี้เงินเหลือหมื่นสี่ไปสร้างห้องเลยครับ ดับแรกเนี่ย เราคนเราเนี่ยมันต้องมีอาหาร ซึ่งอาหารเนี่ย อืม อันไหนดี ลายไม่สวยเลย เอานี้แล้วกันนะฮะ นี่คืออาหาร อาหารเราจะตั้งไว้ตรงนี้ ตรงไหนดี เอ่อ ตรง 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 ตรงนู้นแล้วกัน เออ เอาไปตั้งไว้ตรงนู้น แล้วก็ แล้วก็โต๊ะ โต๊ะทำกับข้าวบอกว่า น่าจะใช่ ตั้งไว้ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย ไมโครเวฟ จำเป็น อันนี้จำเป็น ไม่มีไม่ได้ ปราบเขาให้ เรียบร้อยครับ จากนั้นไงต่อล่ะ ไงต่อ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ล้อเล่นนะ เตาแก๊ส ไม่ต้องสร้างดีกว่า เอาไป ไปดูห้องน้ำก่อนแล้วกัน แม่งไม่เดี๋ยวไม่มีที่ขี้ อันดับแรกเนี่ยต้องเอาเป็นคลาสที่ถูกที่สุดที่ที่ถูกที่สุดก่อน เรียบร้อยฮะ แล้วที่อาบน้ำ อาบนี้แล้วกัน Use start คืออะไรวะ ปรับเขาให้ ที่ล้างมือ ร้อยยี่สิบเองถูกจังวะ เลื่อนไปหน่อยดิ จากนั้นก็กระจก นี่กระจกอะไรเนี่ย กระจก กระจกรักโลกเหรอวะ อันนี้แล้วกันแอปเบลดี โอเค ห้องน้ำเสร็จแล้วครับ ไฟในห้องน้ำอย่าลืม อย่าลืมไฟในห้องน้ำ มีไฟแบบแผงผนังเปล่าเนี่ย อันนี้แล้วกัน มันมีสีอื่นปะ อ่าโอเค ไฟตั้งสองดวง หนึ่ง สอง จะทำบ้านหลังนี้ให้มันน่าอยู่กันนะครับ เรียบร้อย ผมเพิ่มคง คงไม่ต้องหรอกเนาะ เอาหมอ เอาที่นอนก่อน นี่จะนอนยังไงดีเนี่ย เอาไป ไปดูที่ห้องนั่งเล่นก่อนแล้วกัน ที่นอนช่างแม่ง นี่ห้องคอมขาดไม่ได้ นี่ชีวิตกูขาดคอมนี่กูบกแตกตายอ่ะ ซิมมันก็คงจะเหมือนกับเรานั่นแหละ มันคงจะขาดอะไรแบบเราไม่ค่อยได้ อืม โป๊ะเชะลงไป โต๊ะเอาให้มันสบายๆหน่อยแล้วกันนะ สีดำ อ่ะ เรียบร้อย มาถึงคอมพิวเตอร์ โอ้โห แม่งยิ่งยิ่ง อื้อหือ แพงจังวะ เอาจริงๆ แพงจังวะ อันนี้แล้วกัน มัน มันทำอะไรได้หลายอย่าง ไปแล้ว ไปแล้ว เหลือเท่าไหร่ เหลือนิดหน่อย ไป ไปที่นอนก่อนปะ เอาที่มันนอน นอนไวๆอ่ะ โอ้โห แม่งเป็นพันเลยวะ เออ ช่างแม่งเหอะ ซื้อๆไปก่อน ว่าที่นอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่แล้ว นอนแม่งตรงนั้นแหละเพื่อนเอ้ย เออ นอนไป แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะหน้า ตั้งอะไร นาฬิกาปลุก ตั้งได้ปะเนี่ย ทำไมมันตั้งไม่ได้วะ อ๋อ เรียบร้อย นาฬิกาปลุก กูจะซื้อมันทำไมมันเปลืองเงินวะเนี่ย แล้วก็ขาดไม่ได้เลยโซฟา บ้านเราค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดนะครับ เราก็ต้องจำกัดพื้นที่ ปราบ อะไรมันจะลงตัวขนาดนั้น comedy skill มันคืออะไรว่า comedy skill มีด้วย เรียบร้อย บ้านเรานี่ค่อนข้างสวยงาม มีอะไรอีกไหม เฮ้ย โต๊ะแดกข้าว หืม โอ้แพงว่ะ มีถูกกว่านี้ไหมเนี่ย นี่ไงถูกขอให้จัดไปปราบเขาให้ที่นั่ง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 อ่าอันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน modern หน่อย อ่ะ สักสองอันเผื่อเผื่อวันไหนพาเพื่อนมาพาแฟนมา อ่ะเรียบร้อยของตกแต่งบ้านมันก็ควรจะมีบ้างแต่เอาแพงไม่ได้ว่ะเอาเป็นรูปก็อดซิลล่ากับช้างน้อยไปแล้วกัน ก็อดซิลล่ากับช้างน้อยไปแล้วกันนะ ปาบ เอ่อมีอะไรอีกไหมที่ต้องใช้ไม่น่าจะมีนะ ต้นไม้ไม่ได้เลยต้นไม้เนี่ยในบ้านเรามันต้องมีต้นไม้สักต้นหนึ่งนะฮะ แพงจังวะ อืม อ่าแดกไปชมธรรมชาติไปแล้วกันนะเพื่อนอ่ะเออตั้งตั้งไว้สักอันหนึ่ง อีกกระถางก็ตั้งแมงตั้งไม่ได้ไว้ให้ อืมคนเรามันขาดต้นไม้ไม่ได้บอกเลย นี่ต้องมีสักต้นหนึ่งอ่าสูบอ่าลมเย็นๆทีวีโซฟาเหมือนห้องหออ่ะเออเรียบร้อย ตกแต่งให้เขาหน่อยได้ไหมเนี่ย ทาสงทาสีบ้านให้มันดูดีหน่อย เออทาสีบ้านหน่อยดิ ห้องห้องน้ำห้องน้ำนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากสีนี้เลยครับ ฮะกดไงวะ เรียบร้อยห้องน้ำส่วนห้องห้องธรรมดาห้องนั่งเล่นห้องนอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย ก็นี่ฮะอยู่หรูๆเลยโอ้ยเฮียสองร้อยห้าสิบไปสองร้อยแปดสิบอืม ไม่ขนามือพี่เลยเฮ้อ บ้านหลังนี้อาจจะอยู่ไปจนตายนะฮะ อืม อันนี้อะไรเนี่ย ไหนลองลองปิดแบบนี้ดูสิ เป็นบ้านไม้เลยหรือ เอาจริง เอาอย่างนี้ได้หวะ หลังคา ดูไงเนี่ยหลังคาอ้าวหลังคาอยู่นี่ฮะทำไมหลังคาเป็นงี้วะ บ้านเราค่อนข้าง modern นะฮะอาจจะทำบ้านแบบ modern modern อือหือไอ้เหี้ยสูงยันกระตึกใบหยก เบาๆหน่อยดิ อืมโค้งๆโอ้ยเหี้ยยาวเกินสูงไป สูงไปดิโอ้โห วางไงวะ อ่าเรียบร้อยกลับบ้านสักหน่อยกลับไงวะ ดึง เออนี่แม่งโคตรแนวเลยบ้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็ก๊อปสีมา เรียบร้อยครับบ้านบ้านที่น่าอยู่ของเรามันดู modern modern เนอะโอเคเรียบร้อยไปไป เรียบร้อยฮะ ชีวิตของเราพร้อมดำเนินการแล้ว สำหรับบ้านหลังนี้ขอตั้งชื่อว่าบ้านล่าฝัน โอเค ขอจบคลิปการสร้างบ้านแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นการ หางานแล้วก็ดำเนินตามฝันของเขาคนนี้นะฮะ ประดุจเทพนะครับ บ๊ายบายครับผม จิกอ่าไปกับบ้านหลังนี้นะฮะ มีทุกอย่างครบ มันน่าจะเป็นบ้านที่มีความสุข เตาแก๊สเดี๋ยวค่อยซื้อ ตังค์ยังไม่ค่อยมี ไปละ